สวัสดียามดึกค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะพี่แป้งลงคลิปเป็นเวลา 2:30นะคะ หากน้องๆคนไหนที่มาดูตอนเช้าต้องเช็คของก่อนนะคะ ว่าหมดหรือยัง และของฟรีชิ้นนี้จะเป็นทรงผมทั้งหมด 2 ชิ้นนะคะ จะเป็นสีชมพูนะคะ แจกทั้งหมด 1,750 ชิ้น ซึ่งบอกเลยว่าพอใส่มานะคะน่ารักมากๆ น่าจะถูกใจน้องๆผู้หญิงเลยแหละ ต่อไปนะคะน้องจะเป็นทรงผมสีขาวถักเปียแบบนี้นะคะ แจกเท่ากันค่ะ คือ 1,750 ชิ้นนั่นเอง ใส่มาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ใครที่อยากได้ก็ต้องรีบทำกันแล้วนะ ซึ่งแบบนะคะก็จะเป็นแบบเดิมเลยค่ะน้องๆทุกคน เพราะว่าพี่แป้งเคยสอนน้องๆไปทุกอาทิตย์เลยนะคะ ว่ามันจะมีทรงผมนะคะ หรือของมาแจกกับแมปแบบนี้นะคะ เขาจะอัปเดตนะคะ เวลา 2:00ของวันอาทิตย์ทุกอาทิตย์เลย และเมื่อน้องๆเข้ามาให้น้องทำการกด play ได้เลยนะคะ จากนั้นเนี่ยเราจะไปดูกันค่ะว่า quest ครั้งนี้ในการที่จะได้ทรงผมทั้งสองอันเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้าง ผมทรงแรกที่เป็นสีชมพูนะคะน้องๆจะต้องเลี้ยงสัตว์นะคะ ของน้องๆเนี่ยให้โตเป็นผู้ใหญ่ทั้งหมด 6 ตัว โดยที่ไม่รวมกับตัวเก่าที่น้องเคยเลี้ยงไปจนโตแล้วนะ จากนั้นเนี่ยทรงผมสีขาวนะคะน้องๆจะต้องทำการซื้อไข่นะคะ ทั้งหมด 50 ฟอง ซึ่งไม่รวมกับฟองเก่านะคะ จะต้องเป็นการซื้อใหม่ในวันนี้เท่านั้นทั้งหมด 50 ฟอง บอกเลยว่าแพงขึ้นเรื่อยๆด้วยนะคะ บางคนเนี่ยเขาฟาร์มล่วงหน้าเป็นอาทิตย์นะคะน้องๆส่วนการเลี้ยงสัตว์เนี่ยหลายๆคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าทำยังไงนะคะทำตามความต้องการของเขานะคะ จะทำให้เลเวลของเขามากขึ้นเรื่อยๆค่ะ ส่วนวัยผู้ใหญ่นี่คือวัยที่มันเป็นเลเวลที่สูงที่สุดแล้วนะคะ ต้องใช้เวลานานนิดนึงนะคะ เลี้ยง 6 ตัวเนี่ยบอกเลยว่าใครที่มีตัวที่แบบว่าใกล้ที่จะถึงวัยผู้ใหญ่แล้ว เช่นแบบ post-teen อะไรอย่างเงี้ยน้องๆเอามาเลี้ยงต่อให้มันเป็นวัยผู้ใหญ่ได้มันจะง่ายกว่าและมันจะเร็วกว่านะคะ ไม่ต้องไปเริ่มใหม่ตั้งแต่มันเป็นไข่หรือว่ามันเป็น baby นะสำหรับคนที่มีอยู่แล้วนะ ส่วนการฟาร์มเบอร์รี่นะคะแนะนำให้น้องๆเนี่ยไปเมือง mermaid นะคะ ซึ่งตามพี่แป้งมาก็ได้ค่ะเพราะว่าเมือง mermaid เนี่ยเบอร์รี่มันจะคูณ 5 นะคะ เราจะต้องใช้เบอร์รี่เนี่ยในการซื้อไข่นั่นเองเมืองนี้ก็มีครบเลยค่ะน้องๆไม่ว่าจะเป็นเบอร์รี่สีรุ้งนะคะ หรือเบอร์รี่ธรรมดาหรือที่ซื้อไข่นั่นเอง ก็เลยแนะนำให้มาที่นี่นะคะสำหรับใครที่ยังไม่รู้นั่นเองทำการนะให้สัตว์เลี้ยงของน้องๆเนี่ยฟาร์มเบอร์รี่ให้น้องๆนะคะ ซึ่งพี่แป้งไม่แน่ใจว่าสำหรับมือใหม่อาจจะทำได้ดีด้วยซ้ำเพราะว่าไข่มันจะไม่แพงมากนะคะ จะทำได้เร็วกว่าคนที่เขาแบบเล่นมานานแล้วอย่างพี่แบบไข่200 ฟองอะไรแบบนี้นะคะ มีน้ำยาอะไรใช้ให้หมดนะคะน้องๆจะได้ฟาร์มได้เร็วๆเบอร์รี่จะได้เยอะๆน้องเขาจะได้วิ่งเร็วกินเร็วนั่นเอง หากฟาร์มเบอร์รี่ตามความต้องการของน้องแล้วสามารถซื้อไข่ได้ตรงนี้เลยนะคะ อย่างพี่แป้งชมเนี่ยไข่มันจะประมาณ 60,000 เบอร์รี่นะคะเพราะตัวพี่เนี่ยซื้อไข่มาเยอะมากๆประมาณ 200 กว่าฟองแล้วนะคะน้องๆส่วนคนที่แบบไม่ได้ซื้อไข่เยอะเหมือนพี่เนี่ยราคาของไข่แต่ละฟองมันจะถูกกว่าพี่มากๆนะคะ ก็เลยอยากได้ทรงผมทรงนี้ก็ต้องรีบทำนะคะน้องๆต้องฟาร์มสู้กับไอ้หลังนะ แล้วก็จะมีวิธีหนึ่งคือให้น้องๆเนี่ยเดินมาตรงนี้นะคะ ซึ่งมันจะเป็นประตูตรงนี้สมมติใครเข้าไปได้เนี่ยจะโชคดีหน่อยใครที่เข้าไม่ได้ก็ดูนะคะว่าน้องๆเนี่ยเลี้ยงสัตว์ที่เขาต้องการให้โตเต็มวัยครบ4ตัวหรือยัง หากครบแล้วนะคะน้องๆจะเปิดประตูนี้เข้าไปได้แล้วน้องจะใช้แค่เบอร์รี่สีรุ้งนะคะ ซื้อไข่ได้ ซึ่งมันจะคือ 1,000 เบอร์รี่ต่อไข่ 1 ฟอง ซึ่งมันจะถูกกว่าแต่เบอร์รี่รุ้งก็ฟาร์มยากกว่าเช่นกันแต่มันก็เร็วที่สุดแล้วนะคะ แนะนำว่าใครที่อยากได้ทรงผมทั้งสองทรงนี้พี่แป้งบอกเลยว่าสีขาวจะหมดก่อนนะคะ หากน้องๆมาดูในตอนสายๆหรือตอนเช้าหรือเพิ่งตื่น ส่วนสีชมพูเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะทำทันอยู่ทำตามที่ของพี่แป้งได้เลยค่ะสำหรับใครที่เคยเล่นเป็นอยู่แล้วนะ